เคยเจอกันไหมครับกับปัญหาที่มันซับซ้อนยุ่งเหยิงจนไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้จากตรงไหนดี วันนี้เราจะมาปลดล็อกชุดเครื่องมือภาพที่จะเปลี่ยนความวุ่นวาย ให้กลายเป็นความชัดเจนแบบสุดๆกันครับ ภาพของกลุ่มด้ายที่พันกันยุ่งเหยิงแบบเนี้ยก็คงเหมือนกับปัญหาซับซ้อนที่เราเจอกันบ่อยๆจริงไหมล่ะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ตัวปัญหาเองก็ได้นะ แต่เป็นเพราะว่าเรายังไม่มีแผนที่ที่ดีพอจะนำทางเราต่างหาก เอาละเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราจะลองเอาเครื่องมือพวกนี้มาใช้กับสถานการณ์จริง ที่หลาย ๆ ธุรกิจต้องเคยเจอ นั่นก็คือปัญหาลูกค้าได้รับสินค้าเสียหาย มาดูกันเลยครับว่าจะคลี่คลายเรื่องนี้ได้ยังไง ลองนึกภาพตามกันนะครับ บริษัทเพิ่งเปิดตัวลำโพงรุ่นใหม่ที่ทุกคนตั้งตารอ แต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังไม่หยุดเลย ลูกค้าต่างก็โทรมาบอกว่าได้รับของในสภาพที่แบบแตกหักบุบสลาย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมด และคำถามคือเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ ก่อนที่เราจะรีบร้อนหาทางแก้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การหยุดแล้วก็ตั้งคำถามที่ถูกต้องครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่เครื่องมือแรกของเราที่ชื่อว่า กรอบการทำงาน 5W บวก 2H จะเข้ามามีบทบาท ซึ่งมันจะช่วยให้เราเข้าใจปัญหาได้แบบรอบด้านจริง ๆ กรอบการทำงานนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับอุปกรณ์ของนักสืบเลยนะ คือมันจะบังคับให้เรามองให้ลึกลงไปกว่าแค่อาการของปัญหา แต่ต้องสืบหาข้อเท็จจริงทั้งหมดตั้งแต่ ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ไปจนถึงทำไม อย่างไร และสร้างความเสียหายเท่าไหร่ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ จากปัญหาที่เคยดูคลุมเครือ ตอนนี้เรามีข้อมูลที่ชัดเจนมากอยู่ในมือ ลองสังเกตที่ช่องเมื่อไหร่กับทำไมนะครับ จะเห็นเลยว่าปัญหาเนี่ยมันเริ่มเกิดหลังจากที่เราเปลี่ยนซัพพลายเออร์บรรจุภัณฑ์รายใหม่ แล้วบรรจุภัณฑ์มันก็บางเกินไป โอ้โห ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยของเราแคบลงมาเหลือแค่ กล่องกับซัพพลายเออร์แล้วล่ะครับ พอเรารู้แล้วว่าต้องไปสืบสวนที่ไหนต่อ ก็ถึงเวลาใช้เครื่องมือที่ช่วยในการชันสูตร เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแล้วครับ เครื่องมือชิ้นนี้มีชื่อเท่ๆว่าแผนภาพก้างปลาครับ ลองนึกภาพตามนะว่าปัญหาสินค้าเสียหายเนี่ยคือหัวปลา ส่วนก้างปลาแต่ละก้านก็คือหมวดหมู่ของสาเหตุที่เป็นไปได้ เช่น คน กระบวนการ เครื่องจักร หรือในเคสของเราที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ วัสดุนั่นเอง จะเห็นได้เลยนะครับว่าเครื่องมือแต่ละชิ้นเนี่ยมันทำงานเชื่อมโยงกัน คือข้อมูลที่เราได้จาก 5W บวก 2H ในตอนแรก มันช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเดาสาเหตุไปทั่วเลย แต่สามารถพุ่งเป้าไปที่ก้างปลาที่น่าสงสัยที่สุดได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็คือเรื่องของวัสดุกับกระบวนการบรรจุนี่แหละ เมื่อเราเจาะจงสาเหตุที่น่าสงสัยได้แล้วเนี่ย เราจะใช้เทคนิคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ อย่าง 5 whys เพื่อขุดให้ลึกลงไปอีกครับ หลักการของมันก็เหมือนการปอกเปลือกหัวหอมเลย คือการหาว่าทำไมซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอต้นตอที่แท้จริงของปัญหา ลองดูการไล่คำถามบนสไลด์นี้นะครับ เราเริ่มจากทำไมสินค้าเสียหาย ไปสู่ทำไมกล่องบางไป และทำไมถึงเปลี่ยนซัพพลายเออร์จนในที่สุดเราก็พบว่าสาเหตุที่แท้จริงหรือ root cause เนี่ย มันไม่ใช่แค่กล่องไม่ดีนะ แต่เป็นเพราะว่าเราไม่มีกระบวนการตรวจสอบซัพพลายเออร์และวัสดุใหม่ที่ชัดเจนต่างหากนี่แหละครับ คือปัญหาที่เราต้องแก้จริง ๆ และเมื่อเราเจอศัตรูที่แท้จริงแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนบทบาทแล้วครับ จากนักสืบมาเป็นสถาปนิกกันดีกว่า เราจะเลิกมองไปที่อดีต แต่จะเริ่มออกแบบอนาคตที่ดีกว่าเดิม เครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือแผนภาพต้นไม้ครับ มันจะช่วยให้เราแตกเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่างพัฒนากระบวนการตรวจสอบซัพพลายเออร์ซึ่งเปรียบเสมือนลำต้นของต้นไม้ ออกมาเป็นกลยุทธ์หลักๆ ที่เป็นกิ่งก้าน แล้วก็แตกย่อยลงไปอีกเป็นกิจกรรมที่ต้องทำจริง ๆ ซึ่งก็เหมือนใบไม้ทำให้เราเห็นทั้งภาพรวมและรายละเอียดทั้งหมดในที่เดียวเลย ดังนั้นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเราไม่ได้กำลังแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอีกต่อไป แต่เรากำลังสร้างระบบขึ้นมาใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต โดยอาศัยความเข้าใจที่เราได้มาจากการวิเคราะห์สาเหตุรากเหง้าอย่างละเอียดนั่นเอง โอเค มีกลยุทธ์แล้ว แต่ถ้าทีมไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างทีละขั้นตอน กลยุทธ์นั้นก็เป็นแค่ภาพในอากาศ ทีมงานต้องการพิมพ์เขียวที่ชัดเจน ที่บอกว่าใครต้องทำอะไร เมื่อไหร่ และจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ซึ่งนี่ก็คือหน้าที่ของเครื่องมือชิ้นสุดท้ายของเราครับ ผังงานหรือที่เรียกกันว่า flow chart ผังงานเนี่ยมันเปรียบเสมือนภาษาสากลเลยครับ ที่ทุกคนในทีมจะเข้าใจตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายคุณภาพ หรือฝ่ายผลิต เพราะมันแสดงลำดับขั้นตอน การตัดสินใจ และผลลัพธ์อย่างชัดเจน ด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานทำให้ไม่มีช่องว่างให้ตีความผิดอีกต่อไป จริงๆ สัญลักษณ์พื้นฐานก็มีไม่กี่อย่างเองครับ วงรีใช้สำหรับจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือขั้นตอนการทำงาน ส่วนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดคือจุดที่ต้องตัดสินใจ เช่น ผ่านหรือไม่ผ่าน แค่นี้ก็สามารถเอาไปใช้วางแผนกระบวนการส่วนใหญ่ได้แล้วล่ะครับ ภาพนี้สรุปการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับ จากภาพซ้ายที่เหมือนเส้นด้ายพันกันยุ่งเหยิง ซึ่งก็คือวิธีการทำงานแบบเก่าที่ไม่มีแบบแผน เรากำลังจะเปลี่ยนไปสู่ภาพขวา คือระบบที่มีโครงสร้างชัดเจน เป็นลำดับขั้นตอนและเชื่อถือได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกกำหนดขึ้นโดยผังงานใหม่ที่เราช่วยกันสร้างขึ้นมานั่นเอง โอ้โห เราเดินทางกันมาไกลเลยนะครับ ตั้งแต่จุดที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย จนมาถึงจุดที่เรามีแผนการที่ชัดเจนอยู่ในมือ เรามาทบทวนเส้นทางและชุดเครื่องมือที่เราใช้กันอีกสักครั้งนะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะ คือการใช้เครื่องมือเหล่านี้ตามลำดับที่ถูกต้อง เราเริ่มจากการตั้งคำถามเพื่อรวบรวมข้อมูล จากนั้นก็ใช้แผนภาพก้างปลา เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุ แล้วก็ใช้แผนภาพต้นไม้ เพื่อวางกลยุทธ์ และสุดท้ายใช้ผังงานเพื่อสร้างพิมพ์เขียวการทำงานขึ้นมาใหม่ เป็นไงครับ จากความสับสน สู่แผนปฏิบัติการที่จับต้องได้ และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมาก เครื่องมือเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ภาพวาดสวยๆบนกระดาษนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้ทุกคนในทีม มองเห็นภาพเดียวกัน เข้าใจเป้าหมายเดียวกัน และเดินไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานให้สำเร็จเลยล่ะครับ เมื่อมีชุดเครื่องมือนี้อยู่ในมือแล้ว ความท้าทายที่ซับซ้อนก็ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นโอกาสในการพัฒนากระบวนการให้ดีขึ้นไปอีก ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ มีกระบวนการที่ยุ่งเหยิงส่วนไหนในที่ทำงานที่กำลังรอแผนที่ที่ชัดเจนแบบนี้อยู่บ้าง